สวัสดีครับคุณไปร้อยเรื่องวันนี้พาท่านมาชมมวยอีก คู่หนึ่งครับซึ่งเป็นการชกของ นักชก นะครับจากประเทศไทยวันนี้ก็เจอ กับนักชกจากประเทศกัมพูชา ซึ่งก็เป็นการชกอีกไฟต์หนึ่งครับซึ่งเป็นการชกที่เรียกได้ว่า ไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับ เพราะว่านักชกกัมพูชารายนี้ครับสถิติการชกแค่10 ครั้งเท่านั้นเองนะครับ
ปิดรายการคงไม่สามารถมาชกให้เราได้
ชนะ 8 แพ้ 2
ผลงานจะผิดถูกยังไงก็
ซึ่งเป็นเด็กหนุ่มที่นี่เป็น <coughs> ความหวังหมู่บ้านนะว่าอย่างนั้นครับ
โอกาสหน้าฟ้าใหม่ก็ ให้ดีกว่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็
นี่ นะครับนี่สวมกางเกงสีแดงนี่เป็นนักชกจาก
แจ้งประสงค์
กัมพูชา
แก้ไปแล้ว
คชสารสมพร
ชมมวยต่อนะครับแฟนครับยกที่3ครับ
ก็ นะครับวันนี้นี่คัดคู่ชกของคชสารสมพรนี่เป็นนักชกที่เรียกได้ว่าโอ้โห กระดูกหนังนี่ต้มยังไม่เปื่อยเลยนะครับ ทะเลทองส.พนาเพชร เป็นนักชกจากอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับนี่นักชกรายนี้ก็ เดินต่อยหรือว่าเดินชกนะครับนี่เดินสายแถวภูธรจนโห นะครับนี่100ไฟนี่อาจจะน้อยเกินไปนะครับเรียกได้ว่า ต่อยล่าเดิมพันแถวสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสนะมาชกที่ประเทศ กัมพูชา การชก100 ครั้งนะครับนี่สำหรับทะเลทองส.พนาเพชรครับนี่สุธีบุราคร ชก100 ครั้งชนะ72นะครับนี่ แพ้25เสมอ3เป็นการชนะน็อกถึง17 ครั้งครับสำหรับนักชกจากประเทศไทยครับโอ้โห อาวุธที่ถนัดของเจ้าทะเลทองก็คือนี่โหขุนยัดไส้นะครับ เรียกได้ว่ามีเข่ายัดไส้ที่โอ้โหนี่ครับเป็น signature ของเขานะครับ จุดขายเลยตรงนั้น โอ้คู่ชกของทะเลทองวันนี้ก็ ละอ่อนเหลือเกินนะครับ คิดได้ยังไงครับโอ้โหเห็นว่าอายุทะเลทองนี่ นะครับ อายุมากก็กะจะมาเชือดนะครับนี่กะจะเอามาหาประสบการณ์นะครับ สำหรับเจ้าคชสารสมพรนะนักชกจากกัมพูชาครับเด็กวุ้นเส้นรายนี้ก็175 เซนติเมตรนะครับนี่น้ำหนัก72กิโลกรัมโอ้โหนี่ ต้องรีบนะครับต้องรีบแล้วนะครับเดี๋ยวจะ อ่านประวัติยังไม่จบนะครับนี่อาจจะมีน็อกมีนับก่อนโอ้โหนี่โหดเหลือเกินครับทะเลทอง นักมวยไม่เคยซ้อมนะ มองออกง่ายๆเลยครับโอ้โหนี่จับคอมาทีหนึ่งครับโอ้ยเสร็จนะครับยัดซ้าย กรรมการไม่แยกแล้วครับมีตับไตไส้พุงแตกแน่ๆครับ ยกที่หนึ่งครับ ทะเลทองครับเดินจี้เข้าหาด้วยความมั่นใจครับโอ้โหนี่ไม่สนใจอาวุธของ เจ้าคชสาร คชสารก็แปลว่าเป็นช้างนี่แหละครับโอ้โห นี่ครับนี่อาศัยความสดครับนักชกจากกัมพูชาครับโอ้โหนี่มีเสียบเข่าแล้วคาครับนี่เสียบแล้วแช่นะฮะ ไม่ธรรมดามันก็ครับ การชกนี่สถิติการชก10 ครั้งนะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อ10 ครั้งจะมาชกกับการชกเป็นร้อยๆครั้งนะ มาตึกที่มวย หมดยกที่หนึ่งครับนี่ยกที่สองเริ่มขึ้นมาครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ยกที่สองครับทะเลทองนะครับสพนเพชรนี่เดินเข้าหาแล้วครับเตะขวาครับโอ้โหนี่มีสวนนะครับ โอ้โหนี่ต่อยขวาเต็มๆครับโอ้โหโดนทะเลทองเตะซ้ายครับลูกนี้ เดินเข้าหาอีกเช่นเดิมครับ
ก็ติดต่อแล้วเขาก็ไม่ติดรายการเขาไม่สามารถมาชกให้เราได้ ผลงานจะผิดถูกยังไงก็
ว่ายังไงครับนี่จะไหวจะรอดหรือเปล่าครับโอ้โห
ขออภัย โอกาสหน้าพบกัน
ดูหน้าตาเย่ๆแยงๆไงก็ไม่รู้ครับนักชกจากกัมพูชา
ทำให้ดีกว่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็
เตะขวาเข้าไปที่พับนอกครับ
อย่างที่อาจารย์ประวิตรบรรจงได้ชี้แจงปรากฏว่า
ถีบซ้ายครับลูกนี้นี่รัดคอได้ครับนี่กูนี่เสียบลูกนี้ครับ
ชมมวยต่อเลยครับแฟนครับยกที่3ครับ
ลากมาเสียบทีนึงครับโอ้โห แทบจะร้องเลยแล้วครับ คชสาร ตอนนี้นี่ช้างกลายเป็นมดแล้วนะครับโอ้โห ลูกนี้นี่ไม่ได้โดนกระเป้านะมาโอ้โห สีหน้าสีตาบอกโดนกระเป้าได้ยังไง แทงโดนหน้าท้องเต็มๆครับ เหมือนทะเลทองนะครับสองจิตสองใจนะ ใจหนึ่งก็ไม่อยากจะทำนะแต่ว่าใจหนึ่งก็อยากจะเก็บให้มันจบๆนะครับโอ้ดูแล้ว ยิ่งยืดเยื้อไปนี่นะครับเหนื่อยเปล่าๆนะครับเพราะว่า คู่ชกไม่ได้มีพิษสงครับนี่เสียบลูกนี้ครับเรียบร้อยครับ เริ่มมองหน้าพี่เลี้ยงแล้วครับฝ่ายแดง คชสารเนี่ยตอนนี้จะกลายเป็นเจ้ามดแดงแล้วโอ้โห ชื่อนี่ไม่สมกับใจเลยนะ โอ้โหนี่ว่าไงครับเสียบลูกนี้ได้หรือเปล่าครับ โอ้โห กรรมการห้ามก่อนนะครับนี่ ยังไม่ทันได้เสียบเลยครับ ต่อยลูกนี้ครับ เปาะแปะเปาะแปะแล้วนักชกกัมพูชา นะครับ นี่จะเอาไม่เอาครับ เอายังไงดีวะ โอ้ย สู้ไปก็เหนื่อยเปล่าๆแล้วครับ ลูกนี้ยังไม่ทันจะได้เสียบแล้วครับ โอ้โห นี่กดคอได้ลากเข้ามาจะเสียบครับ โอ้ย มองพี่เลี้ยง เอายังไงดีพี่เลี้ยง ว่ายังไง ว่ายังไงครับ ถีบซ้ายลูกนี้ครับ จุกแล้วนะนี่ โอ้ย นี่กัดฟันสู้อีกครับ โอ้โห โดนเสียบลูกนี้ โอ้โห กรรมการนี่เอาตัวเข้ามาห้ามทันก่อนครับ อ้าว หันหลังให้ครับ ว่ายังไงครับ เอาไงดีครับ โอ้ย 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 ล้มดีกว่า โอ้ย ไม่เอาแล้ว โอ้ ว่ายังไง ว่ายังไงลูกพี่ โอ้ย ผมไหวลูกพี่ ผมไม่ไหวครับ โอ้โห โดนพี่เลี้ยงตบหัวไปสามครั้งครับ นะครับ นี่ โอ้โห อาวุธความหนัก ความแน่นของอาวุธมันต่างกันครับ นี่ขนาด โอ้โห ลากมาแค่นี้ยังจะ โอ้โห ถ้ากรรมการไม่แยกไม่ห้ามเนี่ยก็เละแล้วครับ นี่ครับ นี่พร้อมที่จะยัดไส้แล้วครับ โอ้โห เสียบแต่ละเม็ดแต่ละดอกครับ ก็ดูคลิปนี้เสร็จนะครับ ถูกใจก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะฮะ กด Subscribe เป็นกำลังใจนะครับ ก็ได้รับการชูมือไปครับ นี่ทะเลทอง ส.พนัญเพชรครับ นักชกจากประเทศไทยครับ ขอบคุณครับ